สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะ ฉันนางสาวมณีตะวันเคียงคู่
ผมนาย Pichaphob Yodmongkol พวกเราเป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณส้มครับ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทย คุณส้มคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ก็ต้องขนมไทยสิคะ มันบ่งบอกถึงความสวยงาม ความประณีต มันถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเลยก็ได้ค่ะ งั้นเรามาฟังประวัติจากนายดนัยเอมขำ และ นายธนภัทร แถลงศักดิ์ กันนะคะ
ประวัติความเป็นมาของขนมไทย ขนมไทยเป็นของหวานที่รับประทานกันมากในอาณาจักรไทย มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยคือ มีความละเอียดอ่อน ปราณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำ พิถีพิถัน รสชาติอร่อย หอมหวาน มีสีสันสวยงาม รูปลักษณ์ชวนรับประทาน ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทานที่ปราณีตบรรจงของขนมแต่ละชนิด ซึ่งยังแตกต่างกันไปตามลักษณะของขนมชนิดนั้นๆ ในสมัยโบราณคนไทยจะทำขนมเฉพาะวาระสำคัญเท่านั้น เช่น งานทำบุญ เทศกาลหรือต้อนรับแขกคนสำคัญ เพราะขนมบางชนิดจำเป็นต้องใช้คนและอาศัยเวลาในการทำพอสมควร ส่วนใหญ่เป็นขนมประเพณี
สมัยรัตนโกสินทร์ จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี กล่าวไว้ว่า ในงานสมโภชพระแก้วมรกตและฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ได้มีเครื่องตั้งสำรับหวานสำหรับพระสงฆ์ สองพัน รูป ประกอบด้วย ขนมไส้ไก่ ขนมฝอย ข้าวเหนียวแก้ว ขนมผิง กล้วยฉาบ หล้าเตียง หลุ่ม สังขยา ฝอยทอง และขนมตะไล ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการพิมพ์ตำราอาหารออกเผยแพร่ รวมถึงตำราขนมไทยด้วย จึงนับได้ว่าวัฒนธรรมขนมไทยมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก ตำราอาหารไทยเล่มแรกคือแม่ครัวหัวป่า เขียนโดยท่านผู้หญิงเปลี่ยน ภาสกรวงศ์ ในหนังสือเล่มนี้มีรายการอาหารสำหรับของหวานเลี้ยงพระได้แก่ ทองหยิบ ฝอยทอง ขนมหม้อแกง ขนมหัตตรา ขนมถ้วยฟู ขนมลืมกลืน ข้าวเหนียวแก้ว วุ้นผลมะปราง ในสมัยต่อมาเมื่อการค้าเจริญขึ้นในตลาดมีขนมนานาชนิดมาขาย ทั้งขายอยู่กับที่ แบกกระบุง หาบเร่ และมีการปรับปรุงการบรรจุหีบห่อไปตามยุคสมัย เช่นในปัจจุบันมีการบรรจุกล่องโฟมแทนการห่อด้วยใบตองในอดีต
ขนมไทยของเรามีประวัติอย่างงี้นี่เองนะครับ ผมเพิ่งทราบเองนะเนี่ย
มีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมอีกไหมคะ
อืม ผมอยากฟังว่าขนมไทยมีอะไรบ้างครับ
ขนมไทยมีเยอะมาก พูดวันเดียวก็คงไม่หมดหรอกค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังตัวอย่างของขนมไทยจากนายสรวิทย์รักษา นายภูมิปกรณ์เจตบำรุงศิลป์ นายอภิวัฒน์หนูแก้ว และนายเมธาพรหมสุขกันเลยนะคะ
ขนมใส่ไส้ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขนมสอดไส้ เป็นขนมไทยที่ใช้ในพิธีขันหมากในสมัยโบราณ ขนมใส่ไส้นี้ห่อด้วยใบตอง แล้วมีเดี่ยวคาด เดี่ยวก็คือทางมะพร้าว ห่อเป็นทรงสูง ขนมใส่ไส้มีกลิ่นหอมและหวาน จากตัวไส้รสเค็มมันด้วยน้ำกะทิสดใหม่ หน้าข้นพอดีไม่เละ เดี๋ยวนี้จะหาขนมใส่ไส้ที่มีรสอร่อยซึ่งมีทั้งกลิ่นหอมและความมันมารับประทานได้ยาก เพราะขนมใส่ไส้ที่อร่อยต้องใส่กะทิที่ข้นมัน ซึ่งมะพร้าวเดี๋ยวนี้ราคาแพง สำหรับตัวแป้งที่ใช้ห่อข้าวเหนียวและแป้งข้าวเหนียวดำ เวลานวดต้องค่อยๆ ใส่น้ำและต้องนวดนานๆ เม็ดแป้งจะอุ้มน้ำได้ดี เพราะแป้งจะ เพราะแป้งจะแห้ง จะมีความเหนียวดีไม่เหมือนในสมัยก่อน ที่ใช้แป้งโม่เอง แป้งก็จะเปียกและอุ้มน้ำ แล้วไม่จำเป็นต้องนวดนาน หน้าของขนมเวลากวนแล้วต้องรีบตักหยอด ขณะที่ร้อนอยู่จึงเรียบเวลาห่อขนมได้ตามรูปที่ห่อและน่ารับประทาน ใบตองที่ห่อขนมใส่ไส้ควรใช้ใบตองตาล
บุหลันด้านเมฆ เป็นขนมไทยชาววังที่เลื่องชื่ออีกชนิดหนึ่ง ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง โดยได้แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงบุหลันลอยเลื่อน หรืออีกชื่อคือบุหลันลอยฟ้า เพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ซึ่งมีความเป็นมาว่า หลังจากทรงซอสายฟ้าฟาดอยู่จนดึก ก็เสด็จเข้าบรรทม ทรงพระสุบินว่าเสด็จไปสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง ซึ่งพระจันทร์เต็มดวงค่อยๆลอยเลื่อนมาใกล้ๆ ส่องแสงไปทั่ว พร้อมมีเสียงทิพย์ดุริยางค์กังวาน พระองค์ทรงตั้งพระทัยสดับเสียงดนตรีอันไพเราะอยู่เป็นเวลานาน จากนั้นดวงจันทร์ก็ค่อยๆลอยเคลื่อนห่างออกไปในท้องฟ้า พร้อมเสียงดนตรีก็ค่อยๆเบาจางหายไป พลันเสด็จตื่นบรรทม สำเนียงดนตรีในพระสุบินยังแว่วกังวานพระโสตอยู่ จึงโปรดให้ตามมหาดเล็กเจ้าพนักงานการดนตรีเข้ามาต่อเพลงในยามราตรีนั้น และพระราชทานนามเพลงว่าบุหลันลอยเลื่อน ขนมบุหลันดั้นเมฆ หรืออาจเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่า บุหลันดั้นหมอก จึงทำเลียนแบบเสมือนความงดงามของดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน มีลักษณะคล้ายขนมน้ำดอกไม้ โดยคำว่าบุหลันหมายถึงดวงจันทร์ ลักษณะของตัวขนมจะใช้น้ำดอกอัญชันสีฟ้าครามแทนสีของเมฆในเวลากลางคืน และวางไข่แดงตรงกลางแทนดวงจันทร์ นอกจากนั้นขนมบุหลันดั้นเมฆยังใช้เสี่ยงทายเรื่องการงานหน้าที่ โดยทำนายจากการหยอดส่วนของไข่แดงหรือดวงบุหลัน ถ้าออกมาสวยงามกลมโต อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าบิดเบี้ยวไม่สวยงาม แสดงว่าต่อไปหน้าที่การงานอาจจะไม่ดี
ขนมจ่ามงกุฎ ขนมไทยในแห่งยศถา ไม่เพียงแต่ในงานบุญ งานมงคล เท่านั้น ขนมไทยยังเข้าไปมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยมีบทบาทเป็นการส่งมอบขนมเป็นของขวัญให้แก่ผู้ที่ได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนบรรดาศักดิ์ เพื่อสื่อความหมายต่างๆกันไป ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นไปในทางที่ดีมีมงคลทั้งสิ้น การยกย่องกันที่สุดเห็นจะได้แก่การมอบขนมจ่ามงกุฎ เนื่องจากคำว่าจ่า แปลว่าหัวหน้า ส่วนคำว่ามงกุฎสื่อถึงพระราชาหรือผู้ใหญ่ ดังนั้นขนมจ่ามงกุฎจึงหมายถึงหัวหน้าผู้เป็นใหญ่ อีกทั้งนี้ยังต้องใช้ศิลปะในการทำค่อนข้างสูง จ่ามงกุฎจึงถูกมอบให้บุคคลที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจริงๆเท่านั้น เมื่อบวกกับการทำที่แสนยากในปัจจุบัน จึงทำให้ขนมจ่ามงกุฎค่อนข้างหาทานได้ยาก โดยขนมจ่ามงกุฎเป็นขนมขึ้นชื่อของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม นิยมมอบเป็นของขวัญในงานเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ถือเป็นการแสดงความยินดีและอวยพรให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป
ขนมช่อม่วง หรืออาหารว่างไทยโบราณ ตามหลักฐานทางบทประพันธ์ที่ประพันธ์ไว้ว่า ช่อม่วงเหมาะมีรส หอมปรากฏกลโกสุม คิดสีสไบคลุม หุ้มห่อม่วงดวงพุดตาล การเปรียบเทียบรสชาติของขนมหวานที่มีความหอมหวานดังดอกไม้ สีม่วงของขนมคล้ายสีดอกพุดตาล เหมือนกับสีสไบที่หญิงงามได้ห่มไว้ ขนมช่อม่วงนี้จัดได้ว่าเป็นอาหารว่างของคนไทยมาแต่โบราณ เป็นอาหารว่างที่ต้องมีความประณีตในการจับ จีบตัวแป้งหลังการห่อหุ้มไส้แล้วด้วยแหนบทองเหลือง ให้มีลักษณะเป็นรูปดอกไม้ อาหารว่างชนิดนี้จึงมีลักษณะอ่อนหวาน นุ่มนวล แฝงไปด้วยความมีศิลปะของอาหารว่างไทยชาววัง ยิ่งรสชาติของไส้ที่มีเนื้อสัตว์ เช่น หมู กุ้ง ไก่ เป็นต้น มาผัดรวมกับรากผักชี กระเทียม พริกไทย ทำให้ช่อม่วงเป็นอาหารว่างไทยที่มีเอกลักษณ์ครบถ้วน และควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
โห ขนมไทยนี่มีความประณีตและความสวยงามจริงๆด้วยครับ
งั้นต่อไปเราไปฟังแนวทางของขนมไทยในอนาคตจากนายศิโรจน์ ศรีคำแท้กันเลยค่ะ
ขนมไทยเป็นของหวานที่ทำและรับประทานกันในประเทศไทย มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทย คือ มีความละเอียดอ่อนประณีตในการเลือกสรรวัตถุดิบ วิธีการทำที่พิถีพิถัน รสชาติอร่อยหอมหวาน สีสันสวยงาม รูปลักษณ์ชวนรับประทาน ตลอดจนกรรมวิธีการรับประทานที่ประณีตบรรจงของขนมแต่ละชนิด ซึ่งยังแตกต่างกันไปตามลักษณะของแต่ละชนิด อีกทั้งยังเป็นขนมของแต่ละภาค เช่น ภาคเหนือส่วนใหญ่จะทำจากข้าวเหนียว และส่วนใหญ่จะใช้วิธีการต้ม คือ ขนมเทียน ขนมวง ข้าวต้มหัวหงอก ต่อไปนะครับ เป็นของภาคกลาง ภาคกลางนั้นส่วนใหญ่จะทำมาจากข้าวเจ้า คือ ข้าวตัง นางเล็ด ข้าวเหนียวมูน หม้อข้าวหม้อแกง เป็นต้น ของภาคอีสานนั้นเป็นขนมที่ทำกันง่ายๆ ไม่พิถีพิถันมาก เหมือนขนมของภาคอื่น ขนมพื้นบ้านอีสานได้แก่ ข้าวจี่ บายมะขาม ข้าวโป่ง ต่อไปก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือภาคใต้ของเรานั่นเอง ภาคใต้นั้นมีความเชื่อในเทศกาลวันศาสตร์เดือนสิบ จะทำบุญด้วยขนมที่มีเฉพาะในท้องถิ่นภาคใต้เท่านั้น เช่น ขนมลา ขนมพอง ข้าวต้มห่อใบกระพ้อ ขนมบ้า ขนมจ่อหู เป็นต้น อาณาจักรไทยก็ยังมีขนมที่ได้รับอิทธิพลจากขนมของชาติต่างอื่น มาดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น วัตถุดิบที่หาได้ เครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนการบริโภคนิสัยแบบไทยๆ จนทำให้คนรุ่นหลังๆ แยกไม่ออกว่าอะไรคือขนมที่เป็นไทยแท้ๆ และอะไรที่ดัดแปลงจากวัฒนธรรมของชาติอื่น เช่น ขนมที่ใช้ไข่ และขนมที่ต้องเข้าเตาอบจำพวกทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง แต่ก็ยังเป็นที่นิยมมากในงานมงคลต่างๆ เวลาผ่านมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน นิยมตะวันตกได้เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น คนไทยเริ่มนิยมทานขนมปัง กาแฟ ขนมอบของชาวต่างชาติหรือชาวตะวันตก เพราะสามารถทำได้ง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากและรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ขนมไทยที่เป็นวัฒนธรรมไทยเรามาตั้งแต่ในอดีตเสื่อมความนิยมลงไปเรื่อยๆ ขนมไทยโบราณเริ่มสูญหายและไม่มีให้เห็นเหมือนในอดีต แต่เมื่อไม่นานมานี้ คนไทยเริ่มหันกลับมาให้ความสนใจขนมไทยมากขึ้น เริ่มหันกลับมาบริโภคขนมไทยกันมากขึ้น ซึ่งทำให้ขนมไทยเข้ามามีบทบาทและเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการบริโภคของคนไทยจนถึงทุกวันนี้ ขนมไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่มากที่สุดของไทย ขนมไทยถือว่าเป็นมรดกที่มีคุณค่าอันยั่งยืนของชาติอย่างหนึ่งที่อยู่คู่เมืองไทยมาตั้งแต่อดีต ด้วยวิธีการช่างประดิษฐ์ประดอยที่ประณีตงดงามของคนไทยเรานั่นเอง
ถ้าได้ฟังถึงตอนนี้แล้วผมอยากให้คนดูทุกคนช่วยกันฟังสรุปท้ายคลิปของนายณัฐไกรเชื้อไทยด้วยครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้รับชมรับฟังกันมาเบื้องต้นนะครับทำให้เราทราบว่าขนมไทยเนี่ยเป็นภูมิปัญญาอันวิเศษสุดอีกชนิดหนึ่งของคนไทย ที่เราควรรักและหวงแหน สืบทอดเป็นมรดกให้ลูกหลานได้มีส่วนร่วมในการรับรู้ การอนุรักษ์ด้วยจิตสำนึก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความลึกซึ้งทางจิตใจมากมายมหาศาล นับตั้งแต่การเตรียมส่วนผสมไปจนถึงขั้นตอนการปรุงแต่ง ซึ่งในกระบวนการทำทั้งหมดเหล่านี้นะครับ จะช่วยเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างสมาชิกภายในครอบครัวให้อบอุ่น และมีความเข้าใจกันนะคันอีกอย่างหนึ่งสำหรับขนมไทยก็คือ ขนมไทยเป็นเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทยอย่างหนึ่ง ที่เป็นที่รู้จักกันอย่างดี และเป็นที่รู้จักกันมายาวนานมาก เพราะมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของคนไทยที่มีความประณีตในการทำนับไปตั้งแต่วัตถุดิบ วิธีการทำ ความกลมกลืน ความพิถีพิถัน และก็เรื่องรสชาตินะครับ ซึ่งจะทำให้รสชาติเนี่ยมีความกลมกล่อม และมีสีสันที่สวยงาม มีกลิ่นที่หอม รูปร่างลักษณะชวนน่ารับประทาน ตลอดไปจนถึงกรรมวิธีในการรับประทานที่มีความหลากหลาย สุดท้ายนี้นะครับ เราจึงขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสไปลิ้มลองขนมไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยมายาวนานมาก และหากท่านใดสนใจเกี่ยวกับขนมไทย ก็สามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ